โย่พบกับช่อง In The Toy จ้า <laughs> ทำไมไม่ทำ react รวดเดียวอะแต่แบบถ้าทำ react รวดเดียวมันก็จะแบบ นู่นนี่นั่น แต่ต้องสองคลิป ก็ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเรา react ของ EG เพลง Glow รอบนี้ Kiss of Life เพราะว่าเพลง ชนกันสองวงก็คือ Kiss of Life กับ Glow เอ้ย Kiss of Life กับ EG เออ Glow อะไรก่อน Glow ชื่อเพลง ก็เพลงของ Kiss of Life อ่ะ เป็นเพลง Get Loud เนี่ยมาจากอัลบั้ม Love ไอ้ Your อะไรสักอย่าง แต่ title น่ะยังไม่ได้ฟังไอ้เพลง เอ้ยไม่ใช่เพลง title Pre Debut ไม่ใช่ไม่ใช่ Pre Debut Pre Release โอ้ย สมองรั่วมา เรามา เริ่มกัน เริ่มกัน Go Round อุ้ย หมาป่า เดียวดาย Go Round โอ้โห โอ้โหจูลี่ โอ้ยนัตตี้ เออแซบแซบแซบ แซบอีหลี เออ เออ
The rhythm go cha cha. Get ready to turn it on. Move me like my favorite I wanna feel like
จูลี่ อุ้ย เบล โอ้ย อุ้ย อุ้ย
The rhythm go cha cha. Get
ต่างประเทศเยอะนะ
Is it real?
แต่ถ่ายที่เกาหลีอยู่ อุ้ย มีความ sync ไปกับเอ That's My Touch อุ้ยแต่ก็มีความแบบไปถึงเอ เพลงชูด้วยนะ
Wanna wake up now. 날려 confetti. Oh, get loud, 'cause I gonna
โอ้
Baby, come and give it
สไตล์ Kiss of Life อะแบบแรกๆอะแรกๆของชูอะ
Come and give it to me. 멈출 생각은 없지. Love the way
โอ้โห
느껴봐 넌
นัตตี้คือแบบ
Yourself.
อ้า
I'll be right there. Let me show
อุ้ย
you
นึกถึงยาดม ยาดมของประเทศไทย
숨쉬는 emotion. 넌 순간
อุ้ย
Sensational.
โอ้
지키지 않는 꿈
โอ้โหนัตตี้ แซ่บไป อุ้ยคู่จิ้นหนอ อะไรอ่ะ
날려 confetti. Get loud, 'cause you're gonna bass on
อุ้ย
Baby, come and give it to me.
ว้าย Battle เต้นชุดขาวกับชุดฮิปฮอปโอ้โหโอ้ยอุ้ย
느껴봐 넌 이미
โอ้โห
In the world in my tight dress, like the me in the crowd looking priceless.
เออเดตี้เออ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 
Other boys say I'm a little salty. 절대 관심 없어 근데 틀리고만
เออ
Level up, gotta get naughty, baby when I groove 나를
โอ้
yeah. Get loud, 커져가는 bass I'm down.
โอ้โห
Red top 이런 느껴지는 my vibe. Baby come and give it to me. 멈출 생각은 no.
โอ้โห
Roar of the crowd 느껴봐 넌 이미 So lose yourself.
เออเออเบลแกทำอะไรของแก โอ้โห อุ้ยเบลหายอ่ะ อุ้ย คือ ดีอะ Kiss of Life comeback ได้ปัง ปังแบบ that's my touch จริงๆ โอ้แบบ ปาด คือแบบความเล่น CG ความเล่นแบบสตูดิโอ ความแบบไปเต้นข้างนอก โอ้โห ชุดแต่ละชุดที่คือแบบ ว้าย คือแบบแซ่บแซ่บโอ้โห เนตตี้นี่คือแบบ ชุด fur ดี คือแบบ เบลหญิงเบลหญิงจูลี่ โอ้โห ดีอะ คือแบบอ้ายแซ่บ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  โอ้โห คือแบบ โอ้โห วันเนี้ย เจอสองวงแบบปะทะเข้ากัน คือขอพูดฝั่งในแบบ คือแบบชอบทั้งสองวงแต่แบบ อันนี้คือรู้สึกว่าอันนี้นานกว่า ก็น่าจะพูดแบบโดยรวมแล้วแบบ โอ้โห MV ดี ดีเพลงดีเพลงแบบกลับไปเพลง แบบประมาณนั้นอะแบบ โอ้โห เฮ้ยแต่ Sticky เอ้ย Sticky ก็ใบอยู่นะแบบเหมือนเนตตี้เวอร์ชั่นเดบิวต์แรกๆอะ โผล่มา ก็แสดงว่าก็คือคอนเซปต์ต่อคือคอนเซปต์อะก็คือกลับมาเป็นแบบเดิมตอนเดบิวต์ โอ้ เริ่มมีในแฝงเหมือนกับ LE SSERAFIM แล้วนะ แต่ก็ดี คือแบบใบซิงเกิลต่อไป เอ้ยใบอัลบั้มมินิอัลบั้มต่อไปนี่แบบ เยี่ยม เฮ้ยวันนี้ react คือแบบ so hot มาก อ่ะอย่าลืม อ่ะ ก่อนจะจบกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง In The Toy ด้วยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าจะ react อะไรก็อย่ารีบมาตาม ประสงค์ที่ตัวเองชอบแต่ละวง <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ